สวัสดีค่ะ ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ เรามาทำสกุชชี่ที่เข้ากับเทศกาลกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือสกุชชี่ไก่น้อยแฮปปี้ปีระกาค่ะ อุปกรณ์ก็มีฟองน้ำกรรไกร คัตเตอร์ ปากกา สีอะคริลิก กาวลาเท็กซ์ ไหมจีน กระพวน แล้วก็หมุดปักกระดาษค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะวาดภาพแล้วก็ตัดฟองน้ำออกมาให้เป็นรูปไก่ วิธีวาดไก่ก็คือก่อนอื่นวาดวงกลมลงไปก่อนแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เติมหงอนเข้าไปด้านบน แล้วก็เติมปีกสองข้างซ้ายขวา แล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดออกมาตามรอยที่ร่างไว้ได้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วก็ให้เปลี่ยนไปใช้กรรไกรนะคะ ค่อยๆใช้กรรไกรเล็มตามขอบที่ยังเหลี่ยมๆอยู่ออกทั้งสองด้านทั้งหน้าและหลังเลยค่ะ ค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆ จนไก่น้อยของเรากลายเป็นไก่น้อยตัวกลมเลยค่ะ พอกลมได้ที่แล้วก็ใช้ปากการ่างภาพเหมยฮัวไว้ตรงกลางพุงไก่แบบนี้ แล้วก็ใช้กรรไกรเล็มตามรอยที่ร่างไว้ให้เป็นร่องแบบนี้ค่ะ มาถึงขั้นตอนที่สองแล้วค่ะ เราจะทาสีเคลือบผิวไก่ให้เนียนนุ่ม แล้วก็ตกแต่งสีให้สวยงามกัน วิธีเคลือบผิวให้เนียนก็คือ ใช้สีอะคริลิกสีขาวผสมกับกาวลาเท็กซ์มาทาเคลือบหลายๆรอบ จนฟองน้ำมีผิวเนียนเรียบแล้วก็บีบนุ่มมือค่ะ พอสีเคลือบแห้งดีแล้วก็มาตกแต่งหน้าตากันเถอะ เริ่มจากทาหน้าเหมยฮัวด้วยสีเนื้อ จากนั้นระหว่างที่รอแห้ง ก็เปลี่ยนมาตกแต่งไก่กันบ้างด้วยการทาหงอนไก่แล้วก็เดือยไก่ด้วยสีแดงค่ะ พอสีเนื้อแห้งแล้วเราก็มาทาผมของเหมยฮัวกัน ก็ใช้สีน้ำเงิน ทาให้เป็นทรงซาลาเปาคู่ได้เลยค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้สีดำนะคะ ใช้วาดเป็นตาทั้งสองข้างของไก่ แล้วก็ตาทั้งสองข้างของเหมยฮัวด้วย ตกแต่งหน้าตาเหมยฮัวให้ยิ้มแย้มแจ่มใส ด้วยการเติมประกายตา แล้วก็เติมแก้มสีชมพูค่ะ สุดท้ายก็ใช้สีเหลืองทาให้เป็นจะงอยปากไก่ ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนที่สองค่ะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือ การถักเชือกแล้วก็ร้อยพู่ห้อยให้กับไก่น้อยของเราค่ะ เริ่มต้นด้วยการถักเชือกค่ะ ตัดเชือกออกมาประมาณ สามสิบ เซน ปักหมุดลงบนแผ่นโฟม แล้วก็คล้องเชือกกับหมุดให้อยู่ในรูปแบบเดียวกันกับในคลิปวิดีโอเลยค่ะ คือจะคล้ายๆกับเครื่องหมายบวก แล้วเหลือปลายสองด้านยาวลงมา จากนั้นจับปลายสองด้านล่าง ทับเส้นขวา ดึงเส้นขวาทับเส้นล่าง คล้องที่หมุดสีเหลือง แล้วดึงเส้นบนลงมาทับเส้นขวา คล้องเข้าที่หมุดสีแดง เส้นซ้ายที่เหลือเส้นสุดท้าย ดึงทับเส้นบน แล้วสอดลงใต้เส้นล่าง เอาหมุดมาคล้องไว้ค่ะ ค่อยๆดึงปมให้แน่นขึ้น ก็จะเสร็จเป็นปมชั้นที่หนึ่ง แต่ว่านี่ยังไม่เสร็จนะคะ จะต้องถักต่ออีกหนึ่งครั้ง ปักหมุดแล้วก็คล้องเชือกไว้ตามคลิปเลย ดึงเส้นด้านขวาทับเส้นล่าง เอาเส้นล่างทับเส้นขวา เอาเส้นซ้ายทับเส้นล่าง จากนั้นเอาเส้นบนทับเส้นซ้าย สอดลงใต้เส้นขวาค่ะ ดึงให้แน่นก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อมาก็ทำพู่ พันเชือกขนาด สิบ เซน แล้วก็มัดตรงกลาง จากนั้นก็พักไว้ก่อนค่ะ เจาะรูไก่น้อยของเราด้วยเข็มหรือว่าไม้แหลม จากนั้นก็ร้อยเชือกถักของเราเข้าไปในตัวไก่ แล้วก็ร้อยกระพวนเข้าไปในปลายเชือกข้างละอัน แล้วก็เอาพู่มามัดกับปลายเชือกถักที่เหลือ สุดท้ายก็คือใช้ไหมญี่ปุ่นสีเหลือง พันด้านบนของพู่แล้วก็มัดเก็บซ่อนปลาย จากนั้นก็เช็คดูความเรียบร้อย ตัดปลายของพู่ให้มีขนาดยาวเท่าๆกัน เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องรางเหมยฮัว แฮปปี้ปีระกา